รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห ตรงนี้เราจะมาถึงทางโค้งช่องแคบมากๆที่เราต้องผ่าไปให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยเราจะติดกับโขดหิน ผ่านไปแล้วครับโอ้โหน้ำ เที่ยวไม่ซ้ำทางสัปดาห์นี้นะครับมาที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ภาคเหนืออีกแล้วหลายคนบอกว่าผมมาภาคเหนือบ่อยมากเพราะว่าผมหลงรักในจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนือสุดๆอากาศที่เย็นสบายผู้คนที่เป็นมิตรนะครับต้นไม้ร่มรื่นนี่คือถนนเส้นที่จะผ่านดอยหลวงเชียงดาวไปที่เมืองคองนะครับเมืองคองเนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงชื่อเมืองคองเขามีคิงคองอยู่ที่นั่นหรือเปล่าเราจะไปหาคำตอบกันแต่ได้ข่าวมาว่าเป็นชุมชนเล็กๆที่ตั้งอยู่ด้านหลังของดอยหลวงเชียงดาวอีกทีกิจกรรมวันนี้ที่จะไปลุยกันนะเป็นการล่องแพที่จังหวัดเชียงใหม่กับบรรยากาศร่มรื่นเย็นๆมองน้ำไปเรื่อยๆแล้วก็กางเกงอาจจะเปียกได้แต่ว่าเอามาเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวไปลุยดีกว่าว่าจะเป็นไงสนุกแค่ไหนไปกันเลยไป แดดดีจริงๆเลยแดด โอ้ยวิวสวย เอ้ยตรงนี้สวยอะ ชื่นใจเหลือเกินตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านฮักเนอร์หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษากลางก็รักนะเจ้าด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอเชียงดาวเหมือนกันนะครับในตัวเมืองคอนเลยตรงนี้นี่คือลำน้ำคองก็ว่าได้ผมถามคนที่นี่ว่าทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าเมืองคอง เขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยที่นี่ของเก่าเยอะก็เลยชื่อว่าเมืองของแต่พอคนมาหาของที่นี่เยอะมากๆเลยเขาก็เลย เอาชื่อของลำน้ำคองเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อเมืองแทนก็เลยเป็นเมืองคองผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจประวัติเมืองเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องราวชื่อเมืองของเขาเนี่ยแหละครับพอเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่ง ก็ว่าได้เพราะว่ามันเงียบสงบมากเนี่ยเป็นนาแล้วก็อากาศดีๆนับจากสนามบินเชียงใหม่นะครับมาถึงที่นี่เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงได้ผ่านทางเลี้ยวคดเคี้ยวทางภูเขาต่างๆนานาแต่เข้ามาเนี่ยก็จะพบกับความสวยงามทางธรรมชาติและร้านกาแฟที่ซ่อนตัวอยู่ในเมืองคองแห่งนี้เดี๋ยวผมจิบชากาแฟสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะพาไปลุยกิจกรรมในเมืองคองกันต่อ นะไป โอ้โห นี่ผมก็พามาเดินเล่นนะครับนี่คือลำน้ำคอง โอ้ น้ำไหลแรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปดูบนสะพานดีกว่าเป็นสะพานไม้ที่ชาวบ้านเขาน่าจะสร้างกันเองครับที่นี่ จริงๆที่เมืองคองเนี่ยก็มีเหมือนแบบโฮมสเตย์อยู่ที่นี่เยอะมากเลยถ้ามีเวลาแบบอยากค้างคืนผมแนะนำนะให้ค้างคืนเพราะว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยอยู่ด้านหลังของดอยหลวงเชียงดาวซึ่งดอยหลวงเนี่ยเขาถือว่าเป็นดอยที่เป็นภูเขาที่สูงเป็นอันดับ3ของประเทศไทยนะแล้วเขาบอกว่าเวลาที่เดินขึ้นไปบนยอดดอยเราจะเห็นดาวเต็มท้องฟ้าแล้วอากาศที่นี่ตอนคืนจะแบบปลอดโปร่งมากๆเลยผมก็อยากค้างคืนเหลือเกินแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำเดี๋ยวจะไปล่องแพกันต่อกินกาแฟแล้วคึกคักไปล่องแพกันไป กินกาแฟที่ร้านฮักหน้าเสร็จเรียบร้อย อย่างที่ผมสัญญาไว้ว่าจะพาไปล่องแพ แต่ก่อนที่เราจะไปล่องแพนั้น ผมได้ยินมาว่าแถวนี้เนี่ยมีน้ำตกที่ชื่อว่าถ้ำอ้อแต่ผมได้นัดไกด์ท้องถิ่นที่ชื่อว่าพี่ดองไว้ ซึ่งพี่ดองเนี่ยเขาทำโฮมสเตย์ที่นี่ไปด้วย พี่ดองครับ พี่ดองอยู่ไหนโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดองสวัสดีครับผมโจอี้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับ
พี่ดองจะเป็นไกด์ท้องถิ่นพาผมไปเที่ยวในเมืองคองแห่งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ที่แรกที่จะไปคือที่ไหนครับ
ชื่อพาไปน้ำตกครับผม
น้ำตก
ครับ
น้ำตกถ้ำอ้อ
ครับชื่อน้ำตกถ้ำอ้อ
จะมีสาวอ้ออยู่เต็มถ้ำเลยแล้วผมก็จะได้แบบเลิกล่าใช่ไหมครับพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยโอ้ย
เจอแต่ป่าครับผม
โอ้
ครับ
ไม่ไปละผมกลับกรุงเทพดีกว่า
<laughs>
<laughs> แต่ว่าน้ำตกถ้ำอ้อทำไมเราถึงต้องไปที่นี่ครับ
เพราะว่าน้ำตกตรงนี้มันดิบมากแล้วก็เป็นน้ำตกแห่งเดียวของบ้านเมืองคอง
คือมันจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่เต็มที่เลย
ใช่ครับ ครับผม
น้ำไหลออกจากถ้ำแสดงว่าน้ำต้องเย็นเฉียบ
ครับ เย็นมากครับ
แล้วผมจะไปน้ำตกถ้างั้นขอเบิกชุดหนึ่งที่โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อ
ผมได้ชุดแล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปกันยังไงครับ
ครับผม ได้ เอารถกระบะไปครับ
รถกระบะไป
ครับผมประมาณ9 กิโลครับ
9 กิโลนะครับ
ครับ
โอเคพี่ดองงั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้ครับ
ไปเลย
ครับ
ลุย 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 ไปเลย let's go วู้ มีความสุขจริง โอ้โห ให้ได้รู้ว่าโอ้โห ป่าเยอะ โอ้โห เฮ้ย ข้างหน้ามันจะต้องตัดไหมอะ หลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก็มาถึงจุดที่เราไม่สามารถผ่านไปได้เพราะว่าพี่ดอกบอกว่า ถนนเส้นนี้เนี่ย รถไม่วิ่งผ่านเลยนานมาก
ใช่ครับ
ก็คือไม่มีใครมาเที่ยวน้ำตกที่นี่นานมากแต่ว่าเรามา <laughs> เราก็เลยต้องลงมาตัดครับผมตัด เดี๋ยวผมจะสาธิตการตัดที่ผมได้ไปเรียนจากอาขามานะฮะอาขา101ไม่เข้าเลยอะพี่
ไม่เข้า เอาให้ขาดนะครับ เอาแรงๆเลยครับผม
โอ้โหเนี่ย พี่โยฮันเขาผิดหวังในตัวผมแล้วเนี่ยที่ผมตัดไม่ได้เรื่องเลย
อือหือ
โอ้โหมีแต่แรงอย่างเดียวเลย น่าจะพอได้แล้วนะพี่ดองนะ
ได้แล้วครับผม
แสดงว่าปกติแล้วเวลามาเนี่ยพี่ดองก็จะลงมาตัดทุกครั้ง
ใช่ครับต้องมีมีดมีเลื่อยด้วยครับ
คือเราต้องพกมีดไว้ตลอดเวลาในรถ
ใช่ครับผม
ถนนก็ไม่ได้ลาดยางด้วย
ไม่ <laughs> ครับ
เราก็จะนั่งกันกุ๊กกัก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 แบบนี้ตลอดเวลา
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
โอเคครับผมครับ
คืนมีดครับผมลุย
<laughs>
มาเร็วมาเร็ว
เนี่ยมันเหมือนมันออกมาจากในถ้ำไงครับน้ำตกอะครับ
โห คือมองไปอาจจะเห็นละอองน้ำที่มันแบบ มันพวยพุ่งออกมาเดี๋ยวไปดูกันไปเร็วๆ